สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab มาวันนี้นะครับเราก็จะมาพรีวิวแกะกล่องนะครับ Huawei MediaPad x1 7.0
ครับ
เป็นแท็บเล็ตเรือธงของทาง
ครับผม
Huawei เขาเลยนะครับ
สรุปแท็บเล็ตหรือแฟบเล็ตครับ
แท็บครับตัวนี้แท็บเล็ตมันคือสานต่อตัวเก่าเป็นแท็บเล็ตโทรได้
แท็บนะ อ่า อ่า
อืม
แต่ตัวนี้จับแล้วชอบมากเลย
นะเพราะอะไรเดี๋ยวเราลองมาแกะดูกัน นี่กล่องเขาก็มาแบบพรีเมียมเลยครับ
อ่า ดูแบบขาวๆไม่มีอะไร
แพ็กเกจ
แต่ดูดีๆนะครับแบบออกเป็นสีแบบทองๆนะ
อืมแพ็กเกจก็ใช้ได้ อันนี้เพราะว่าฉากหลังเราขาวหมดเลยมันก็เลยโฟกัสไม่ค่อยติด
ดูดี ใช่
มาแกะเครื่องเลยแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีรายละเอียดอะไร
อย่างกับกล่องคุกกี้
นี่
นี่ตัวเครื่อง
แป๊บ
มองแวบแรกนึกว่าแท็บ
ก็ถือว่าขนาดมันใช้ได้เลยนะ เป็นแท็บเล็ตที่ถือมือเดียว
อืม เชื่อไหมว่าเจ็ดนิ้วอ่ะ ตอนแรก
ถือแล้วมันเบาอ่ะ
เออ
อืม เนี่ย โอเค ดูของในกล่องก่อนนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง นี่ก็เริ่มจากตัวอะแดปเตอร์
วอชาร์จอ่า
สำหรับชาร์จนะครับผม มีหูฟัง
สองนี้ อีกแล้ว
Small Talk อืม ตรงนี้มาละอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นสาย Micro ยู เอส บี นะครับ
ครับ
ข้างล่างนี่มีอะไรไหมคู่มือ
น่าจะมีคู่มือ
นี่เป็นคู่มือนะครับ ก็นี่ warranty card นะครับ ก็เป็นใบรับประกัน
อ่า
ไม่มีอะไรแล้วก็ขอเก็บมาดูที่ตัวเครื่องที่บอกว่าสวยกันดีกว่า นี่ในตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว
ครับ
เป็นจอแบบ ไอ พีเอส
ไอ พีเอส
ความละเอียด Full เอช ดีพัน
Full เอช ดีพันสองร้อยคูณพันเก้าร้อยยี่สิบพิกเซล อืม
พันสองร้อยคูณพันเก้าร้อยยี่สิบพิกเซลโอเค
อ่า นั่นแหละ
ถูกแล้ว เมื่อกี้ผมสับสนนิดหน่อย ก็ตัวเครื่องนะครับ ขนาดความบางมันบางแค่เพียง เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรเท่านั้น
ใช่
แล้วก็น้ำหนัก
สองร้อยสามสิบเก้า
สองร้อยสามสิบเก้า กรัม แน่นอนว่าถือมือเดียวใช้ง่ายมือเดียวไม่ถนัดหรอก แต่ว่าใช้แบบเวลาอ่านหนังสือท่องเว็บอะไรอย่างเงี้ย
ใช้วิวอ่ะ สุดยอดเลยตัวเนี้ย
อืม สบายเลย ก็สเปค อ่า เข้าสเปคเลยแล้วกัน
ครับผม
ก็คือตัวนี้ใช้ชิปประมวลผล เอช ไอ Silicon นะครับ Kirin เก้าหนึ่งศูนย์จี
เก้าหนึ่งศูนย์แบบ quad core
พี ยู แบบ quad-core ใช่
ความเร็ว หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์
แรม
สอง กิก
แล้วอะไรอีก
จี พี ยู Mali สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์
เอ็ม พีสี่
ครับผม
ความจุตัวเครื่อง สิบหก กิก รองรับ micro เอส ดี card
อืม ใช่
อืม
แล้วมีอะไรอีกแบตเตอรี่ห้าพัน
แบตเตอรี่ใช่ ห้าพันมิลลิแอมป์
ว่าเยอะ แล้วเห็นเป็นแท็บเล็ตอย่างนี้ ให้กล้อง
อืม ให้กล้อง
มาโหดมากนะครับ กล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อม แอล อี ดี แฟลช
อืม
กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล ง่ายๆคือเป็นแท็บเล็ตแบบถ่ายรูปเอาผลได้เลย
มันมันต้องบอกว่าอะไรอ่ะ มันคือ มันคือสมาร์ทโฟนที่แบบจอแม่งใหญ่อ่ะจะ
ไม่ได้ เราจะไปเรียกอย่างนั้นไม่ได้มันคือแท็บเล็ต
เออไม่รู้เหมือนกัน เออ
ที่มันโทรได้ นั่นเอง
จำกัดความกันไม่ถูกก็สมัยเนี้ย
ก็รองรับ สามจี ด้วยโทรออกได้ตามคอนเซ็ปต์ของเขานะครับ
ใช่
ก็มาดูที่รายละเอียดรอบตัวเครื่อง
ครับ
นี่ก็เห็นว่าบางเฉียบเลย ตัวเครื่องอันนี้ น่าจะเป็นอลูป่ะ
ตรงนั้นเป็นอลูมิเนียม
แล้วก็มีพลาสติกเป็นผสมกันหลายๆส่วนนะครับผม
ใช่ด้านบนด้านล่าง อารมณ์เหมือนกับ iPhone ห้า
แล้วก็ขอบตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเงินเงินเหมือนตัดให้มันดูมีมิติ
ใช่ จริงๆมันก็คือชิ้นเดียวกับข้างหลังนั่นแหละ เขาก็ทำมาอย่างนี้ไง
อ่าอันนี้มันจะเป็นเงา อันนี้มันจะเป็นแบบอลูแบบ
นั่นแหละ
นี่ไงโอเค ก็มาดูที่รอบๆตัวเครื่องครับ เริ่มจากด้านบนนี้ก่อน ก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็รูไมโครโฟน
ครับผม
ข้างฝั่งนี้ก็เนียนไปเลยไม่มีอะไร มาตรงนี้ครับ เป็น ไมโคร ยู เอส บี นะครับ เป็นพอร์ต แล้วก็ไมโครโฟนอีกตัวหนึ่ง
อ่า
ฝั่งนี้ เนื่องจากมันเป็นแท็บเล็ต มันก็ต้องเอาพวกปุ่ม power มาวางไว้ตรงนี้
มาไว้ด้านข้าง
นี่ก็เป็นปุ่ม power นะครับ ตรงที่นิ้วโป้งผมชี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น
Volume rocker
ใช่ เพิ่มลดเสียง ตรงนี้จะมีสองอัน สองอันนะครับ เป็นอันนึงเป็นช่องใส่ซิม
ซิมอันนึงเป็น micro เอส ดี card ก็สารภาพเลยว่าจำไม่ได้หรอกว่าไหนเป็นอันไหน
ใช่ครับ
เคยจิ้มออกมาดูแล้วแต่จำไม่ได้
โดยซิมก็จะเป็นไมโครซิม
ไมโครซิมครับ
โอเค
รองรับ สามจี ทุกเครือข่าย
ใช่แล้ว โอเค เมื่อกี้บอกไปยังกล้องหน้าห้าล้าน
บอกแล้วบอกแล้ว
กล้องหน้าอยู่นี่นะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ นี่ก็จะเป็นลำโพงสนทนา เพราะว่ามันโทรได้อย่างที่บอกไป
มันโทรได้
สำหรับด้านในนะครับ หัวเว่ยตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ
Android สี่จุดสองจุดสอง Jelly Bean
ใช่ครับ ตอนนี้เป็น Jelly Bean อยู่
อ่า
แล้วก็มาพร้อมกับ Emotion ยูไอสองจุดศูนย์
ยู ไอสองจุดศูนย์ ของ Huawei เขาเอง
นี่ครับ ก็เป็นหน้าจอ interface ของเขานะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Android ทั่วไปแหละ ก็สามารถปรับแต่งหน้าจอได้นะครับ ตรงนี้กดค้างไว้ก็จะเรียกเมนูการใช้งานขึ้นมา
ใช่
หรือว่าแบบ widget อะไรอย่างนี้ นี่สร้างหน้าเพิ่ม อันนี้ก็รูดลงมานะครับ ก็จะเป็น Noti
มี Toggle Switch มี Action Center เอ๊ะต้องเรียกว่าอะไรของ
อืม
Android
ก็ Notification
Notification Bar เออ
นี่เข้า Setting ได้ทันที นี่ อันนี้ก็ปัด Recent App ไป ก็การใช้งานทั่วไปถือว่าทำได้ดีไหลลื่นไม่มีปัญหาเลยแหละ
ไหลลื่นดี
เพราะเราก็ได้เทสมาเกือบสัปดาห์แล้ว
ครับ อืม
อืม ก็จะดูที่อะไรดี
กล้อง กล้อง กล้อง
เรื่องกล้องอันนี้
เรื่องสำคัญ
ถือว่าทำออกมาแบบหวังผลได้จริงๆครับ อันนี้ผมก็ลองทดสอบแล้ว
อืม
ก็มีรูปมาให้ดูบางส่วนด้วยโอเค ต่อมา มาดูที่อะไรดี มัน มันมีฟีเจอร์ลูกเล่นอะไรเด็ดๆไหมนอกจากการโทรออก อันนี้ดูผลคะแนนทดสอบจาก AnTuTu แล้วกันครับผม
ลูกเล่นเด่นๆ นึกไม่ออก พุ่งตรง
นี่ก็ได้ถึง สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสี่ นะครับผม ถือว่าแรงมาก
แรงแรง
รายละเอียดมัน
ยืนเป็นการยืนยันสเปคมาอีกอย่างนะ
อืมโอเค
มีเกมไหมฮะ
เกมก็มีเยอะนะแต่
ลองลองเล่นดูหน่อยไหม
ตอนนี้มันมีแต่เกมติ๊งต้องติ๊งต้องอะดิ
เวรกรรม
คือมันลบไปแล้วไง
<laughs> อ่าใช่
ตอนนี้กำลังกะว่าจะคืนเครื่อง นี่ก็เป็นฟุตนินจาเวอร์ชันใหม่
เออก็ดีดีดูไงว่าจอเขาเร็ว
จริงๆอ่ะตอนแรกผมโหลดไอเกมที่เรา เอาไปเล่นกันในรายการอย่างเงี้ยครับอย่างพวก
อ่า
อะไรอะบักกี้
อ่ามา
แล้วก็มีเกมตัดอะไรนะกัปตันสไตล์เป็นเกมแนว
อ่า
shooting ก็ลองเล่นไปก็ไม่มีปัญหาอะไรลื่นดีนะครับ
ลื่น แต่บอกไว้ก่อนว่าเครื่องอาจจะร้อนนิดนึง
แต่เสียงก็ดังใช้ได้เลยนะ
แต่ถ้าเสียบหูฟังนี่มี ดี ที เอส Sound ด้วยนะ
มีด้วยเหรอ
มีมีมี ภาพแบบไหลลื่น อย่าสิ
มองไม่เห็น
ไม่ได้เล่นนานไงเกมแบบนี้
ไปดู YouTube หน่อยไหม
อ่าดีดี
เรื่องการเข้าอินเทอร์เน็ตอะไรคงไม่ต้อง test อะไรมากนะครับ
ครับสมัยนี้มันเหมือนกันหมดแล้วครับ
มันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่ต้องเป็น Google นี่
นี่ มา test หน่อย
เรานี่ค่อนข้างจะเละเทะนะ เพราะว่าบ่อยเหลือเกินหลายๆเครื่องที่ให้มานี่ไม่เหมือนกันเลย
อืม
ยู ไอ
ยู ไอ ถึงจะเป็น Android เหมือนกันแต่ ยู ไอ ก็ต่างกันนะ
ไม่เหมือนกันเลย พูดตรงๆว่าคนอย่างพวกเรามึนมาก
อืมนี่เลย
แท้ที่ซอไปฮอลเลอร์
นี่ ที ที เอส นะครับ แทที่ซอ ตอนนี้ต้องต้อง เอ็ม วี นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะ เทส แหมมีโฆษณา ก็ถือว่าเสียงภาพนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ดีครับ
ถึงจะเป็นไฟล์
ไฟล์จาก YouTube นะ แต่เสียงออกมาดี
ใช่ ถ้าเป็นไฟล์ที่เอามาเองก็สบายๆ
คือ
สามารถดูแบบ
ใช่
Full เอช ดี ได้โดยไม่มีกระตุก
ใช่แล้ว
สบายๆเลยฮะ โอเค ก็
คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แหละครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจเจ้า Huawei MediaPad x1 เจ็ดจุดศูนย์
ขายยังครับ
ขายแล้วครับ ราคาอยู่ที่
ราคา
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
โหยถูกกว่าเมทเซเว่นอีก
แต่ต้องบอกว่าเป็นแท็บเล็ตโทรได้แล้วกัน อย่าไปเรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนตัวใหญ่ดีกว่า
ใช่ ก็ นะต้องต้องไปวัดใจกันเอานะอยากได้จอใหญ่ก็เนี่ย
ใช่ อืม แต่ความคิดเห็นส่วนตัวผมบอกเลยว่ามันเป็นแท็บเล็ตที่โอเคเลยอะตัวเนี้ย
โอเคโอเคมากเลยอะตัวหนึ่ง
ราคาอาจจะแบบอาจจะมองว่าดูแรงแต่ว่ามันครบเครื่องจริงๆนะ
ใช่
ใครที่
คือสเปคก็ถือว่าจัดเต็มมากแล้วอะ
อืม ใช่ ใครที่สนใจผมว่าแนะนำให้ลองเล่นดูใครที่อยากได้แท็บเล็ตที่ add ความสามารถในการโทรออกมาได้
โทรได้ด้วยอืม
ก็ตัวนี้ก็เหมาะสมครับ ราคาถือว่าเหมาะสมจริงๆ
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับผม